ซ้ำกัน
35
อาจารย์มาใส่ไหม
อันเจ็ดกล้ามบอก
มิกกี้เมาส์
มันใหญ่ ถอดเสื้อเลยบอก
คุณลำเหรอ
ส่วนเลย
เอาเป็นผิดเลย
น้องชา
นั่นจับนั่น
เออจับมือละ เอาไปกินเขาเนี่ยแม่แตงกินแม่กิน อันนกมือปานมามันเกิดจากความเนี่ย
เหมือนจะบอกเมา
เอาน่ะเครื่องนึงก็ได้ยี่หล่ะ
ตา
อะไร
เร็วๆเด้อพระเอกอย่าล้มแน่นั่นในวัด
บริษัทเต็มครับ
เออไม่ได้เต้นกับเขาหรอกเข้าไปเต้น
ให้ยายปาดก็ลูก
ไม่มีแนวตุ่มเลยนะ
ให้ยายปาดก็ลูก ให้พี่ไอปาดก็เครื่องนึงนิดนึงเอาไป
เป็นวุ้นมีภาษาของของ
เป็นว่าตายค่ะเนาะ
ตูดกันแล้ว
35
อาจารย์มาใส่ไหม
อันเจ็ดกล้ามบอก
มิกกี้เมาส์
มันใหญ่ ถอดเสื้อเลยบอก
คุณลำเหรอ
ส่วนเลย
เอาเป็นผิดเลย
น้องชา
นั่นจับนั่น
เออจับมือละ เอาไปกินเขาเนี่ยแม่แตงกินแม่กินเขาปะเนี่ย
ไม่ได้หิวเลยอ่ะ
มีห้ามนอนแล้วไปแจกมาม่าด้วยกันอีก
แม่รูนมีถ้วยกับช้อนไหมคะ
อยู่ในครัว
ผู้ใดสิกินก้อนผู้ใด
อยู่ในครัว
หนึ่งมาตามได้ก่อน
เนียน
หนึ่งไปสอง สองสามสี่
เอาดาเขาเลยนะดา
เอาสองไป
ดามัน
สองสามสี่
หก
แปดหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่สามสี่นะสี่ขึ้นบน
โอ้ เห็นว่าถืองูเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดไหนบอกโอบอกโอเฮ็ดไหนยาไปจก
หนึ่งสอง
น่าพูด
มันล่มสองแล้วเหรอบุ๊ก
เฮ้ยใครใส่ใส่ให้ดูหน่อยครับ ใส่ให้ดูหน่อยครับ ใครใส่เมื่อกี้ครับ ใส่ให้ดูหน่อย ชามินใส่ให้ดูหน่อย ชามินใส่ให้ดูหน่อย เดี๋ยว ใส่พอเบิ่งในดอเนี่ย นี่ใส่ให้ดูหน่อยครับนี่ ใส่เบิ่งแหน่เอา นี่ครับพี่น้องมันจะใส่เองเพิ่นเด้อนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่มันใส่เองเพิ่นเอิ้นยี่ น้องเมียน สวัสดีครับพี่น้อง นี่ตอนนี้เรากำลังจะมาเซอร์ไพรส์แม่แตงนะพี่น้องครับ นี่